วิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามามาก ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์อยากจะโคลนนิ่งสัตว์ที่สูญพันธุ์ไป วันนี้ ห้าอันดับจะพาเพื่อนๆไปดูสัตว์ห้าชนิดที่นักวิทยาศาสตร์อยากจะโคลนนิ่ง นิ่ง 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 แห่ หนึ่ง ช้าง แมมมอส อาศัยอยู่บนโลกมาตั้งแต่ สี่จุดแปด ล้านปีก่อน และสูญพันธุ์ไปเมื่อ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หกหมื่น ปี เคยอาศัยอยู่แถบอเมริกาเหนือ และยูเรเซีย น้ำหนักราว หกถึงแปด ตัน แต่ถ้าเป็นตัวผู้ตัวใหญ่ๆ อาจหนักถึง สิบสอง ตัน นักวิทยาศาสตร์ทำการถอดรหัสพันธุกรรมแมมมอสได้ และสัตว์ปัจจุบันที่อาจอุ้มบุญลูกแมมมอสแทนคือช้าง ถ้าทำสำเร็จเราคงจะได้เห็นแมมมอสตัวเป็นๆก็เป็นได้ สอง Saber-tooth tiger หรือเสือเขี้ยวดาบ สูญพันธุ์ไปจากโลกเมื่อ หนึ่งหมื่น ปีก่อน สัตว์ที่อุ้มบุญ และให้ไข่ได้น่าจะเป็น African lion ดี เอ็น เอ ที่รักษาไว้อยู่ที่ระดับ สามต่อห้า ความเหมาะสมในการอุ้มบุญ สามต่อห้า หรือเหมาะสมพอประมาณ จำได้ว่าตอนเด็กๆเคยดูสารคดีเสือเขี้ยวดาบแล้วชอบมากๆ ถ้าได้เห็นตัวเป็นอีกครั้งคงน่าตื่นเต้นน่าดู สาม กลิปโทดอน เป็นตัวที่มีขนาดพอๆกับรถเต่า สูญพันธุ์ไปจากโลกราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปี ครั้งหนึ่งเคยอาศัยอยู่แถบอเมริกาใต้ ระดับ ดี เอ็น เอ ที่รักษาไว้ได้คือ สองต่อห้า สัตว์ที่อุ้มบุญน่าจะเป็นอามาดิลโล แต่ความเหมาะสมมีเพียง หนึ่งต่อห้า เพราะอามาดิลโลยักษ์ ซึ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาอามาดิลโล ชนิดเดียวกัน ยังมีน้ำหนักแค่ สามสิบ กิโลกรัม เมื่อเปรียบเทียบกับไซรสเต่าแล้ว ถือว่ายังห่างกันไกล สี่ ไอริกเอล เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สูญพันธุ์เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อน ซึ่งเคยอาศัยอยู่ในแถบทวีปยุโรป และทวีปเอเชีย จากการขุดพบซาก ฟอสซิล ตัวสูง สอง เมตร ความกว้างของเขา สี่ เมตร อาศัยอยู่กันเป็นฝูง ระดับ ดี เอ็น เอ ที่รักษาไว้ได้อยู่ที่ สามต่อห้า เคยอาศัยอยู่ที่ยุโรป สัตว์ที่น่าอุ้มบุญได้คือกวาง แต่ความเหมาะสมอยู่แค่ สองต่อห้า เพราะขนาดต่างกัน ห้า มนุษย์นีแอนเดอร์ทัล เป็นมนุษย์ดึกดำบรรพ์ อาศัยอยู่เมื่อประมาณ สามหมื่นห้าพัน ปี ถึง หนึ่งแสนห หมื่น ปีมาแล้ว จากการขุดค้นทางตะวันตกของทวีปยุโรป ปรากฏว่ามนุษย์พวกนี้อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นในส่วนนี้ของโลก เมื่อราว เจ็ดหมื่นห้าพัน ปี คืออยู่ในระหว่างยุคน้ำแข็งที่สามและที่สี่นะ ที่แห่งอื่นๆของโลก ได้พบโครงของมนุษย์พวกนี้เหมือนกัน แต่มีจำนวนน้อยกว่าทางตะวันตกของทวีปยุโรปมาก มนุษย์ปัจจุบันอุ้มบุญ และให้ไข่ได้ ดี เอ็น เอ ที่รักษาไว้ได้อยู่ที่ระดับ หนึ่งต่อห้า ความเหมาะสมในการอุ้มบุญ ห้าต่อห้า อย่างไรก็ตาม การโคลนนิ่งเป็นไปไม่ได้ทางจริยธรรม แม้ว่าก่อนหน้านี้ นักวิทยาศาสตร์อาจจะเคยทดลองผสมมนุษย์ไบริดที่เป็นลูกครึ่งระหว่างมนุษย์และลิงไม่มีหางมาแล้ว